สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสุและอ้ายตี๋อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาหาเก็บเห็ดปลวกค่ะทุกคน ก็อยู่ที่สวนยางของเราเองเนาะ มัวแต่ไปเก็บที่อื่นนะคะ สวนยางตัวเองก็ออกค่ะทุกคน นี่ มาดูทุกคน ดอกกำลังเป็นหัวจรวดเลยค่ะ งามหลายค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลย ฝั่งข้างหลังก็มีอีก เดี๋ยวตอนนี้เนาะ เดี๋ยวสาวสุพาทุกคนไปเดินดูก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเก็บกันนะคะ ไป คน นี่อีกหมู่หนึ่งนะคะ ก็ไม่ไกลกันเนาะ จากตรงนู้น นี่ทุกคนดู ดอกกำลังสวยเลยนะคะ เหมือนมาปลูกเอาไว้อะพี่น้องเบิ่ง เหมือนมาปลูกเอาไว้เลยนะ ดู นู่น แล้วก็จะเป็นข้างหลังสาวสุอีกนะคะ ฝั่งนู้นนู่น แต่ว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ใบออกเนาะ หลายแฮงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสุไปเอาเสียมมาเก็บเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ งัดเพลินเลยแหละพี่น้องเอ้ย เห็นแบบนี้ อุ้ย ดูทุกคน
หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่ครับ
ดอกยังสวยอะ นู่นยาวไปถึงข้างหลังเลย เอาเก็บเลยอ้าย เก็บ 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 เดี๋ยวดูทุกคน ดอกเนาะ
งัดยากหน่อยนะ อยู่ในสวนยาง รากยางมันเยอะ นี่หมู่นี้
เป็นตาออนซอนนำกันบ่พี่น้อง มาจ้ะ มาเก็บเห็ดนำกัน มาเก็บด้วยกันนะคะ
ขาวสวยมากเลย นี่ครับ
ขาด นู่นขาด
ไม่เป็นไร นี่สวย
ดึงมาเนาะ ขาแม่
ดึงมาดังจวบเลย
ดอกงามงาม
สวยมาก หัวหลุด
หัวมันเปื่อย
นี่ครับ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอกงามงามคัก
อันนี้ตะกร้าผมนะ
เก็บมาวังหนึ่งแล้วพี่น้องเบิ่ง หลายคัก เป็นตาออนซอนนำกันบ่ล่ะ เอ้ย
หมู่นี้ดอกใหญ่ๆ สวยมาก
ดู ดอกเนี่ย ป๊าด ติดรากยาง
นี่ขึ้นไป โอ้ยไม่ใช่รากอยู่ไหนวะมุมไหนวะเนี่ย มุมนี้ไม่ได้ มันโค้งมาตรงนี้ โค้งมา
ดอกสวย
สองดอกนี้
ปื๊ด
คู่กันเลย
ดอกแม่ เบิ่งกันยาวๆเลยค่ะพี่น้องขาเบิ่ง อุ้ยดึงมานี่แม่ ขาดขาดอย่าขาดนะ อุ้ยเบิ่ง ดอกสวยมาก
โอ้ตัน
ขาด
ครับ
พี่น้อง งามบ่จ้ะ งามคักอีหลี เพิ่งเก็บมาได้แบบสักพักหนึ่งแล้วนะเก็บในสวนยางตอนแรกไม่คิดจะถ่ายคลิปเลยพี่น้อง พอเห็นดอกเห็ดแม่ป้าดอ่อนซ่อนคัก
เก็บ
ไปจ้ะไปมองนุ่นโต นี่ทุกคนดูตรงนี้ กำลังจะโผล่ขึ้นมาเลยนี่ ป้าด แต่อ่อนซ่อนน้ำกันบ่พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือไม่ได้ปลูกนะคะเป็นเห็ดป่านะคะเป็นเห็ดตามฤดูกาลของเราเอง แต่ก็เกิดที่สวนเราเองนะคนอื่นไม่มีสิทธิ์มาเก็บของเรานะ
ของนั้น แต่เราเก็บสวนคนอื่นได้
เอา ใช่
โอ้โหนี่สับดู อันนี้ก็สวนเราเองครับไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้สารเคมีอะไรเลยนะ
ยา สารเคมีเลยสวนยางนี้ตั้งแต่ปลูก
ไม่เคยฉีดยาไม่เคยอะไรเลยดิ โอ้ยทำไมงัดไม่ได้
ดอกเห็ดเขาก็เลยสวย ยาฆ่าหญ้าไม่เคยใช้ ตัด ด้วยเครื่องตัดหญ้าอย่างเดียว
กิ นได้ปลอดภัยค่ะทุกคน
ปลอดภัย 100%
ถ้าเห็ดสวนเราเองนะเพราะเราไม่เคยใช้ ยาฆ่าหญ้าอะไรสักอย่างเลย อย่างสวนอื่นเขายังใช้เนาะ สวนเราจะตัดหญ้าอย่างเดียวเลยไม่เคยฉีดยา หญ้าจะรุกขนาดไหนเราก็ไม่ฉีด เพราะว่าเราคิดว่าอนาคตข้างหน้าเราต้องใช้ประโยชน์กับป่า ของเราเนาะก็คือเนี่ย พอเห็ดมันเกิดเราก็ได้เก็บกินสบายใจเราไม่ต้องกังวลเรื่อง ยานะ
สารเคมีตกค้างไม่มี
ไม่มีจ้ะเพราะว่าปลวกอ่ะเขาจะกินพวกเศษ ที่มันย่อยสลายแล้วเนาะ เหมือนถ้าเกิดเราใช้สารเคมีหรือใช้ยาฆ่าหญ้านะเขาก็จะไปกินไอ้พวกเศษที่ เราใช้สารเคมีนั่นแหละ แล้วมันก็ไปสะสมที่ตัวของมันเนาะพอเรากิน ไปสะสมที่ ปลวก พอมันเกิดดอกเห็ดมามันก็อาจจะมีสารตกค้างในเห็ดก็ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
เห็ดออร์แกนิก
รับรองกินได้ปลอดภัยค่ะทุกคน ใครซื้อเห็ดจากเราไปนะก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเนาะ ไม่ต้องกังวลเรื่องสารพิษสารเคมีดูดอกอวบๆเลยค่ะ ขาเสียดายเนี้ยเนี่ย
อุบัติเหตุมันแตก
มันจะงัดยากหน่อยนึงเพราะว่ารากยาง โอ้โหงามค่ะพี่น้องเอ้ย
แต่ปีนี้สวนเราออกช้าหน่อยนะ
ออกช้าปกติเขาจะออกตั้งแต่ตอนวันศาสตร์แล้วนะ ศาสตร์ใหญ่ศาสตร์น้อยอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าปีนี้เลยมาจนถึงเนี่ยจะออกพรรษาแล้วอะ
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม
ไม่จะรู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ยคุณไม่เคยไปวัด
เอาคือดึงยากแท้นี่โอ้ยขายาวนี่เองดูทุกคนขาอวบๆนะคะใครต้องการเห็ดก็สั่งเรามาได้ด้วยนั่นค่ะทุกคนดูหมู่นี้นี่ปืดปาดพุ่นนะยาวไปหอดพุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ขาวๆพุ่นนะปืดมาจ้ามางัดกันเลยจ้าทุกคนจ้ามาซอยข่อยงัดแน่จ้าเบิ้งนี่บ่มีหมองสิหายใจเลยอ่ะออกมาแบบนี้นะเอ้ยอ้าวงัดเลยอ้ายนะเอ้ยหลายคักหลายแน่เบิ่งสิว่าข่อยตัวเด้พี่น้องมันออกคักอีหลีอ่ะ
ดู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 
เบิด
ดูดู
เบิ่งนั่นแม่เอ้ยคักเนาะคักอีหลี
เดี๋ยวนะหมูนี่ก่อนหมูนี่ประมาณ
ง่ายหลายคัก
ดอกเล็กๆก็มีนะ
เฉพาะแค่หนาอ้ายตีน่ะก็บ่แม่นสิเป็นร้อยดอกละบ่น
ตรงนี้ยาวไปนู่นนะเดี๋ยวเอานี่ก่อน
เอ้ ยยาวอ่ะ เอาดึงอ้ายดึง
ใช่ไหม
งามคักอีหลีงามพูดพูไหมเว้ย แบบนี้ละแกงแซ่บ สิเอาไปไว้ดองน้ำปลา เอาไว้กิน ตอนที่บ่มีเห็ดเนาะจ้ะ แซ่บหลายนี่ แบบนี้กำลังแบบดองแซ่บเลยอะ
แบบเนี้ยกรอบๆ กินกรึบกรึบกรึบ
ใช่
ไม่เหนียว
กินก็อร่อย กินก็แซ่บพี่น้อง
รุ่นนี้เคี้ยวไม่เหนียวติดฟัน
แต่ก็เหนียวอยู่ดอก ว่าไม่เหนียวก็เหนียวอยู่นะ ไอ้ตรงขามันนั่นน่ะ
ตัดออก
เออ พี่น้อง เบิด อ่อนซ้อนบ่
ดูไปทางโน้น ดูไปทางโน้น ดูไปทางโน้น
โอ้ย หลายคักพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่แม่นหน่อยๆ เด้อจ้ะ เบิ่งเห็นบ่ เห็นหัวดำๆ นะ แม่นเบิด แม่นเบิดเอาโลด อุ้ย แม่นเบิดเอาโลดนี่ทางนี้ เห็นบ่ อุ้ย
มา
ปีนี้อะ
ยาวๆ เลย
เทื่อแรกอะถอดใจเนาะอ้ายเนาะ คิดว่ามันจะไม่ออกนะทุกคน แต่ที่ไหนได้ดู
เขารอออกหลังๆ
ออกมาแบบอลังการทุกปีเลยอะ เออ แต่ว่าปีที่แล้ว
เดี๋ยวออกอยู่แต่ออกไม่เยอะ
ใช่ ปีที่แล้วออกไม่เยอะ มันน่าสิปีเว้นปีพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ออกบ่หลาย แต่ว่าบ่หลายก็ว่าก็พอได้ออก
ได้อยู่ สองสามตะกร้า
แม่น แต่ว่าปีนี้เนาะ เมื่อวานนี้แม่ย่าเพิ่นเก็บไปประมาณสองเข่งอะพี่น้อง เข่งใหญ่อะ เอ้ย คักบ่ล่ะ นี่ตีงัดเอา งัดเอา จุกเอา จุกเอา นี่
คัดดอกเลยจ้า
แบบนี้เนาะ ผู้ใดก็ต้องการแบบนี้ มันบ่ต้องล้างยาก บ่แม่นหยังดอก ล้างก็ง่าย บ่คือดอกบานเนาะ ดอกบานนี่ล้างยาก งามคัก เอาให้เบิดเด้ออ้ายเด้อ งามคัก
นี่
ป๊าด เดี๋ยว งามอีหลี
นี่ถ้าเดินสะดุดนี่พรุนทั้งตัวเลยนะ
โดนแทงอะ
เออ มีแต่หัวกระสุนทั้งนั้น
ไป
โอเคครับ งัดยาวๆ ครับ
เดี๋ยวสาวสุขอตัวงัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่ทันอ้ายตี๋
บ่มีหยังดอก เมียย่านบ่ได้กิน
เบิ่ง ข่อยสิให้ชมความอลังการของเห็ดข่อยแหม เห็นบ่นั่น ปื๊ด ฝั่งพี้ อุ้ย เห็นชัดมากเลยอะ ฝั่งเนี้ย ป๊าด
ใหญ่
ถ่ายรูปฝั่งนี้ก่อน มันโผล่ออกมาสีขาวแล้วไง
เมื่อวานว่าเยอะแล้ว วันนี้เจอฝูงในสวนตัวเอง หมูในสวนตัวเองเนี่ยครับ
เอามือออกดิ
ประมาณเป็นพันดอก
สวยมากอะ
เหยียบ
ทุกคนดู ดึง ดึง โอ้ย เก็บม่วนขนาดเด้อแบบนี้ ดึงเอา ดึงเอาเด้อ นี่ ดู ดอกแหม อุ้ย มันซ้อนบ่ ตะมุตะมิ ตาฮักขนาด นี่ทุกคนดู นี่เก็บมาสักพักหนึ่งแล้ว เก็บมาสักพักหนึ่งแล้ว หลายบ่ เก็บมาสักพักหนึ่งนี่เห็นบ่ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อ่อนซ้อน